หอมแก้มซื่อๆมันก็มีเงินใช้บ่
เออจะเฉียดไปพละ
เขานอนสี่กันอยู่บ้านมันบ่รวยหรอก
เอาไรสดกับเป็ดแล้วเนาะ
บ่มี
แห้งออกบ้านเลยบอก แห้งออกบ้านเลยบอก พี่ลมนะครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาแรงมาบุญน้ำกันเด้อครับ มาแรงมาบุญน้ำกันนะพี่น้องครับผมมาเด้อพี่น้อง
น้องเงินใส่ น้องเงินใส่
มาพี่น้องมากันนะครับผมไม่ไหลเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าถ้าพี่น้องฟ้อนซอยกันเด้อบุญบ้านเฮาครับ
บนบ้านเฮาว่าเมากะตีเซ่กันแล้วกันแล้วมื้อนี้
กำลังไปวัดนะครับผมกำลังแห่เขาวัดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อบ้าน
ตัวของอาจารย์เมื่อแสงอาจารย์
พ่อดอนแค้นเฮาพี่น้องครับผมหมอลำเสียงไปหกเต็มวงนะครับผมคืนนี้บาท50 บาทนะครับผมมาเด้อมาเด้อ แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมไปตามมัวแถจ้ามาเด้อครับผมอีแม่มาเด้อ สอดแจ้งพี่น้อง สอดแจ้งนะครับ ยานุนะครับผม
รายงานประทับใจความพิเศษให้จำนะ มาพาไม่ฟัง อกหักหลังมาตายดังเป็น เธอเข้าสู่วิมาดังเคยพบกันทั้งเช้าทั้งเย็น บัดนี้ไม่มีให้เห็น
วัดโนนสว่างสามัคคีพี่น้องวัดโนนสว่างสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อบ้านคอดอนแค้นนะครับผม คืนนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกก็แต่เศร้าพี่น้อง ฝนตกก็แต่เศร้านะครับผม
เห็นทีเป็นคนต่ำเกิน ไม่ได้เงินน้องคนเรา ใจของตาย พังสลายเบิดคือจะคนเสีย มาน้ำทองสาม ไอ้ทำจนเสือดาวทางเกิดกันมุก กับผู้ใจก็จะ ไปมา วัดวัดมุนมาสุดเห็นบอกเพราะอยากบอกนะ
พี่น้องอย่าลืมกดลิงก์นะพี่น้องเด้อวันนี้มีกลุ่มปิดนะครับผมวันนี้มีกลุ่มปิดด้วย จิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตัวกลุ่มปิดนะครับผมกลุ่มปิด129 บาทพี่น้องกลุ่มปิดคืนนี้129 บาทนะครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มกันเยอะนะครับ
รักหวนไว้ผมให้เขา เก็บความเศร้าเอาไว้ภายใน คิดมาก็อาจจะตายที่บังแพ้พ่ายด้วยความโลภ แม่เธอยังมีคำว่าสงสาร ด้วยป่า ให้ตายดีกว่าโดนแกงในกันในกันเอาปืนยิง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทง เมื่อน้องได้ใจเปลี่ยนแปลงสุขเถิดแก้มแดงขอจงสุขใจ เธอไม่มาตั้งใจอาเทพเพราะคนเดียวอาแบบนั่งรอแดดดาว จะตั้งตาไหลมาขึ้นหลังบอกที่ทางหวนมาดังคือกับอีก ยกนี้รอดเขาจะรอดกันแดงใจเมื่อเอ็นลาเป็นมาหัวเสียงจนเขา วังแหลกลงท้องฟ้า เสียตั้งฟ้าลงใจ
รอในกลุ่มนะจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับแม่แม่ มาวนน้ำกันพี่น้อง
จากปากป่า จำป่า ทางอีสาน หอดนาบ้านแม่ โลบานนา ปานเนโต เธอสินั่งน้ำตา เมื่อไรป่า บอกหวนอยู่เดินบน แดงก็ทำย้อยแดดอ่อยๆยามเมื่อแลง
เออเออเออ
คือสิตุใจสับสน
เออเออเออ มีทั้งพระเอก เข้าพี่น้อง มีกลุ่มปิดนะครับผมวันนี้มีกลุ่มปิดวันนี้มีกลุ่มปิดพร้อมพี่น้องครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตัวกลุ่มปิดกันเยอะนะครับผมมาแรงมาวนกันนะพี่น้องเด้อ มาแรงมาวนกันนะครับผม ไปหางานไหนบ่วะ จะไปหางานแต่วะ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปหางานครับผม เดี๋ยวพาไปหน้างานนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเบื้องหน้างานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูหน้างานนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูหน้างานนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปหน้างานนะครับผมตอนนี้ ลุงโต้งมาถึงแล้วนะครับผมทีมงาน live stream มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งหน้างานก่อนนะครับผมตอนนี้
เหนื่อยกายจะทำโศกอยู่ที่หัวใจ
ไปดูหน้างานกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวห้องมาถ่ายรถแห่อยู่วัดพี่น้อง วัดโนนสว่างสามัคคีครับผมบันคอดอนแค่พี่น้องคืนนี้หมอลำเสียงวีหกนกพงศกรครับ เต็มโชว์เต็มรูปแบบเด้อ3 ทุ่มตรงโดยวันคืนนี้บอสนกบอสนุเป็นเจ้าภาพนะครับผมพี่น้องบุญพระเวทบ้านเฮาพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมามวนมาซื้อน้ำกันครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาดักถ่ายรถเฮียอยู่วัดพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้างานก่อนนะครับผม จะพาเดินเข้าไปดูในงานนะครับผม นี่พี่น้องทางเขาวัด ทางเขาวัดนะครับผม อะไรครับ บอครับ เดี๋ยว เขาไปไล่สดจะเข้ากัน พี่น้อง เดี๋ยวไล่สดพาพี่น้องไปเบิ้งเขาไปเบิ้งหน้างานพี่น้องเขาไปดักถ่ายรถแห่อยู่ในวัดพี่น้อง วัดที่อยู่ ทางเข้าหมู่บ้านใช่ไหมคะใช่ครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อมามวนมาซื้อน้ำกันครับพี่น้องครับผม เมื่อแรงนี่เด้อพี่น้องครับผมมาเอาบุญน้ำกันพี่น้องบอสนกพงศกรแล้วก็บอสนุนะครับผม